สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด เปิดประวัติภรรยาเฉินหลงที่ไม่ธรรมดา ผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จ แม้มีดีมากมาย แต่สามีก็ไม่สนใจ หลายคนอาจเคยได้ยินชื่อเธอคนนี้ หลินฟงเจียว เธอโด่งดังจนกลายเป็นที่รู้จักจากคนทั่วโลก เนื่องจากเธอคือภรรยาของพระเอกกังฟูชื่อดังก้องโลกอย่างเฉินหลง แต่เรื่องราวของคนคู่นี้ก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ และหลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าภรรยาของเขานั้นที่จริงประวัติไม่ธรรมดาเลย สื่อต่างประเทศรายงานว่าเธอเป็นอดีตนักแสดงหญิงภาพยนตร์จีนภาษากวางตุ้ง ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดของค่ายหนังชอบราเธอร์ส เธอมีชื่อเสียงและได้รับความนิยมสูงเฉพาะในฮ่องกง และเป็นนักแสดงหญิงเพียงคนเดียวในประวัติศาสตร์วงการบันเทิงฮ่องกง ที่ได้รับรางวัลนักแสดงยอดนิยม 9 ปีซ้อน ติดต่อกันในช่วงปีพุทธศักราช 2501 จนถึงปีพุทธศักราช 2509 หรือคริสตศักราช 1958 ถึง 1966 อีกทั้งเธอได้รับฉายาว่านาตาลีวูดแห่งฮ่องกง ไม่เพียงแค่รูปร่างภายนอกที่มีความสง่างามและสะกดสายตาผู้คนแล้ว แม้กระทั่งทักษะการแสดงของเธอก็น่าทึ่งมากทีเดียว อย่างไรก็ตามหลังจากแต่งงานกับเฉินหลงเมื่อ 37 ปีที่แล้ว หลินฟงเจียวเธอประกาศถอนตัวออกจากวงการบันเทิงทันที และตั้งรกรากอยู่ในฮ่องกง โดยมุ่งเน้นที่จะเป็นภรรยาที่ดี และคอยอยู่เบื้องหลังเพื่อสนับสนุนการงานของสามี เป็นผู้หญิงที่ยิ่งใหญ่ที่โลกมองไม่เห็น ปัจจุบันเธออายุ 66 ปี มีชีวิตที่เงียบสงบ หลายปีที่ผ่านมาเธอได้ลงทุนในอสังหาริมทรัพย์มากมายหลายแห่ง ยิ่งกว่านั้นเธอเคยถูกขนานนามว่าซื้อบ้านเหมือนซื้อผ้าเช็ดหน้า มีบ้านไปทั่วโลก แหล่งข่าวท้องถิ่นยังบอกอีกว่าหลินฟงเจียวมีบ้านที่เป็นชื่อของเธอในไต้หวันก็หลายหลังแล้ว แต่ละหลังก็ตั้งอยู่ในย่านธุรกิจมีราคาสูงมาก นอกจากชอบซื้อบ้านเป็นว่าเล่นแล้ว เธอยังชอบซื้อผลิตภัณฑ์เสริมความงาม ทั้งเสื้อผ้าและเครื่องประดับอีกด้วย ทุกครั้งที่เดินทางมาไต้หวันก็จะต้องซื้อเสื้อผ้าแบรนด์ดังชองเทลของฝรั่งเศส เนื่องจากรูปแบบของแบรนด์นี้มีทั้งความหรูหราและเรียบง่ายชนะใจเธออย่างมาก มีรายงานว่าหลินฟงเจียวจะไปเยี่ยมช็อปของร้านนี้ปีละ 2 ครั้ง และจะใช้จ่ายไม่ต่ำกว่า 500,000 หยวน หรือราว2,100,000 บาท เมื่อลองมาคำนวณดูแล้ว เธอใช้จ่ายต่อปีไม่ต่ำกว่าเดือนละ 1 ล้านบาท กลายเป็นลูกค้า VIP ของแบรนด์ดังหลายแห่ง ซึ่งว่ากันว่านอกจากหน้าที่ภรรยาแล้วหลินฟงเจียว ยังเป็น CEO ของบริษัท JC Group และทำหน้าที่เป็นเลขาส่วนตัวของเฉินหลง เป็นผู้ดูแลทรัพย์สินร่วมทั้งหมดของเขาอีกด้วย เรียกว่าได้เป็นผู้หญิงที่แกร่งแบบเงียบๆ และรู้จักการหมุนเงินได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทุกบาทที่เธอใช้จ่ายออกไปมันมีผลประโยชน์และเรื่องของดุลการค้าทั้งนั้น นับว่าเป็นผู้หญิงอีกคนที่รู้จักใช้เงินให้เป็นประโยชน์จริงๆ ส่วนเรื่องความรักของทั้งคู่กลายเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากสำหรับสื่อสากลโลก และเฉินหลงเองก็เคยให้สัมภาษณ์ว่า เขาไม่ใช่คนรักที่ดี เขาคิดว่าหลินฟงเจียวเป็นผู้หญิงที่จดจำแต่ความดีของเขา และค่อยๆลบล้างนิสัยที่ไม่ดีของเขาออกไป สิ่งที่เขาทุ่มเทนั้นเทียบไม่ได้กับความดีของเธอเลย เนื่องจากพวกเขาไม่ได้แต่งงานเพราะความรัก แต่เฉินหลงบอกว่าที่แต่งงานเกิดจากความผิดพลาด ที่บังเอิญทำหลินฟงเจียวท้องเสียก่อน จึงต้องแสดงความรับผิดชอบด้วยการออกมาประกาศแต่งงานต่อสื่อมวลชน ในตอนนั้นเขาคิดว่าเธอตั้งครรภ์เพราะต้องการจะจับเขา และเพียงต้องการเงินของเขาเท่านั้น ล่าสุดเขาเริ่มคิดได้และพูดประโยคที่ทำให้คนทั้งโลกทึ่งมากว่า เป็นพรอันประเสริฐและยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตนี้ที่ได้พบเธอ แต่ถึงกระนั้นก็มีสื่อหลายแห่งบอกว่าเฉินหลงก็ยังไม่ลดความเจ้าชู้ลง ยังมีข่าวกิ๊กดาราสาวมากมายเช่นครั้งนี้ ดูแล้วเหมือนมีความสัมพันธ์บางอย่างกับเฉินหลงและฟ่านปิงปิง จากที่เขาดูสนิทกันแบบพี่น้องร่วมงานกันบ่อย เมื่อมีตาดีแอบถ่ายช็อตเด็ดที่ทั้งคู่แอบจับมือกันใต้โต๊ะไม่ใช่จับธรรมดา แต่จับแบบลึกซึ้งเห็นแล้วมันก็น่าคิดจริงๆ คิดว่ายังไงไปดูกันเองเลย ไม่ว่าทั้งคู่จะแต่งงานเนื่องจากสาเหตุใดก็ตาม และเกิดอะไรขึ้นมากมาย ก็นับว่าหลินฟงเจียวเธอคนนี้เป็นผู้หญิงที่เก่งอย่างเงียบๆ และอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของเฉินหลงเลยก็ว่าได้ เธอเป็นผู้หญิงที่เต็มใจยอมเสียสละทุกอย่างเพื่อความรักจริงๆ ยังไงก็แล้วแต่ขออวยพรให้ทั้งคู่รักกัน และช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันตลอดไป ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไลเกอร์ขอบคุณครับ